สวัสดีครับวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่เอเวอร์ตันกับไบรตันนะครับ คู่นี้เจอกันสองเกมหลังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทางไบรตันยิงบ่ได้เลยนะครับ ทั้งทั้งที่เล่นในบ้านทั้งสองเกมและที่เป็นเกมเหย้าของเอเวอร์ตันสี่เกมนะครับ เป็นเอเวอร์ตันเก็บชัยได้ทั้งหมดนะครับ แต่จะถ้าเบิ่งจากหาเกมที่ผ่านมาเก็บชัยได้เหนืออาร์เซนอลแค่เกมเดียวนะครับ อันดับตารางก็ยังเป็นรองนะครับ เกมนี้ได้เปรียบเกมเหย้าแต่ก็ยังบ่แน่นะครับ เกมเหย้าชนะอาร์เซนอลแค่เกมเดียวนะครับ จากห้าเกม ฝั่งไบรตันนะครับ อันดับตารางก็ดีกว่านะครับ และล่าสุดบุกไปเสมอกับเชลซีมาได้ในช่วงท้ายเกมนะครับ จากเทพเวดแบ็กนะครับเวดเบ็กนะครับสะบัดโคกเข้าไปในช่วงท้ายเกมนะครับ เทียบขุมกำลังที่มีอยู่แล้วกับเอเวอร์ตันบอนายันไว้นะครับ แนวลูกไหลแรงต้านนะครับ ฝั่งไบรตันมีบาดเจ็บแค่สามคนเท่านั้นนะครับ มองว่าเป็นเชลซียังบุกไปแบ่งแต้มมาได้นะครับ เจอเอเวอร์ตันเบากว่าหลายนะครับ เกมนี้มีลุ้นแต้มอยู่แล้วนะครับ ฟันธงครับคู่นี้ไบรตันในบุกเสมอนะครับโดยสกอร์หนึ่งๆนะครับสำหรับมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมูหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ